นี่อาจจะเป็นคำเตือนที่ สำคัญที่สุดในโลกเทคโนโลยีตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ มาจากคุณทริสตันแฮร์ริสคนเดียวกับในสารคดี The Social Dilemma นั่นแหละ ครับ แต่รอบนี้เนี่ยเรื่องที่เขาจะมาเตือนมันใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่ามาก มันคือคำเตือนที่มาจากวงในเกี่ยวกับ AI ที่มันต่างจากสิ่งที่บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ พยายามบอกเราลิบลับเลย เรามาเริ่มกันด้วยคำพูดที่ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่คนในวงการเขาพูดกันจริง ๆ นะครับ มันสะท้อนความคิดที่แบบน่ากังวลมาก แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเดิมพันมันสูงแค่ไหน กับเทคโนโลยีที่กำลังจะมาเปลี่ยนอนาคตของพวกเราทุกคน เอาละครับ ส่วนแรกนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลย ว่าสิ่งที่บรรดาผู้นำบริษัท AI พูดตอนอยู่บนเวทีสวยๆ กับสิ่งที่เขายอมรับกันลับๆ หลังไมค์เนี่ย มันต่างกันขนาดไหน โอ้โห ความแตกต่างนี่มันชัดเจนมากเลยนะครับ คือบนเวทีเนี่ยภาพมันสวยหรูมาก จะใช้ AI รักษามะเร็งนะ จะแก้ปัญหาโลกร้อนนะ แต่พอคุยกันหลังไมค์ความจริงมันอีกเรื่องหนึ่งเลย เขายอมรับกันเองว่า เฮ้ย มันมีความเสี่ยงนะ 5-20%ที่มนุษย์เราจะสูญพันธุ์ 5-20%ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนเราเล่นรัสเซียนรูเล็ตเลย แต่เดิมพันในเกมเนี้ยไม่ใช่แค่ชีวิตเราคนเดียว แต่เป็นอนาคตของมวลมนุษยชาติเลยนะ คำถามคือ แล้วทำไมพวกเขายังเสี่ยงเดินหน้าต่อล่ะคำตอบก็คือ พวกเขามองว่าความเสี่ยงระดับเนี้ยมันยอมรับได้ เพราะนี่มันคือการแข่งขันที่ดุเดือดมาก เหมือนสงครามแย่งชิงอาวุธเลย ใครชนะ คนนั้นจะได้เปรียบแบบที่ไม่มีใครไล่ตามทันอีกตลอดกาล แล้วรางวัลของผู้ชนะมันคืออะไร ก็ตามนี้เลยครับ การสร้างสิ่งที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป หรือ AGI ได้สำเร็จเป็นคนแรก คือ AGI เนี่ยมันไม่เหมือน AI ที่เราใช้กันอยู่นะครับ แต่มันคือ AI ที่ฉลาดเท่ากับ หรืออาจจะเหนือกว่ามนุษย์ในทุกๆ เรื่องเลย ใครที่ทำได้ก่อนก็จะกุมอำนาจทุกอย่าง ตั้งแต่เศรษฐกิจโลก การแพทย์ไปจนถึงอาวุธ พูดง่ายๆก็คือ มันคือการแข่งขันเพื่อเป็นเจ้าโลกในยุคใหม่ดีๆ นี่เอง เอาละครับ ทีนี้เราพักเรื่องการแข่งขันระดับโลก มาดูเรื่องใกล้ตัวกันบ้าง ว่าทั้งหมดนี้มันกำลังจะส่งผลกระทบโดยตรง ต่อเศรษฐกิจแล้วก็หน้าที่การงานของเราๆท่านๆอย่างไร เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะครับ มีคำสำคัญคำหนึ่งที่เราต้องเข้าใจตรงกันก่อน คือคำว่าแรงงานสมองครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่าหุ่นยนต์จะมาแทนที่คนงานในโรงงานใช่ไหมครับ แต่รอบนี้ AI ไม่ได้เล็งเป้ามาที่แรงงานใช้แรงอย่างเดียว แต่มันพุ่งเป้ามาที่งานที่ต้องใช้สมอง ซึ่งก็คืองานของคนส่วนใหญ่ในยุคนี้เลย มีคนเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพมากเลยครับ เขาบอกว่า AI เนี่ยมันก็คือ NAFTA 2.0 ย้อนไปในอดีตข้อตกลงการค้าเสรี NAFTA ทำให้งานในโรงงานย้ายฐานการผลิตไปประเทศที่ค่าแรงถูกกว่าใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้ AI มันกำลังจะทำแบบเดียวกัน แต่เป้าหมายไม่ใช่แรงงานในโรงงานแล้ว แต่เป็นงานของคนชั้นกลางและปัญญาชนโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นทนาย นักวิเคราะห์ โปรแกรมเมอร์ หรือแม้กระทั่งแพทย์ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอนาคตไกลตัวเลยนะครับ มันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้เลย ตัวเลขล่าสุดมันฟ้องว่า 13% 13%ของงานสำหรับเด็กจบใหม่ หรือว่างานฟรีแลนซ์ที่ต้องใช้สมองเนี่ยหายไปจากตลาดแล้วจริง ๆ เพราะอะไรก็เพราะ AI เข้ามาทำแทนได้ไงครับ แล้วที่น่ากลัวคือนี่มันแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งนะ แค่จุดเริ่มต้นของสึนามิลูกนี้เท่านั้นเอง ปัญหามันไม่ได้จบแค่เรื่องคนตกงานนะครับ แต่มันลึกกว่านั้นเยอะ ลองคิดดูนะครับ ถ้าบริษัทต่างๆ เลิกจ้างพนักงานจบใหม่ เพราะรู้สึกว่าใช้ AI ทำงานพื้นฐานพวกนี้ได้ดีกว่าแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เท่ากับว่าเรากำลังตัดตอนทำลายระบบการส่งต่อความรู้จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ถ้าวันนี้ไม่มีทนายฝึกหัด ในอนาคตเราจะเอาผู้พิพากษาเก่งๆ มาจากไหนล่ะครับ นี่คือการกัดกร่อนโครงสร้างสังคมที่อันตรายมากๆ โอเคครับ นอกจากภัยคุกคามทางเศรษฐกิจแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูภัยอีกรูปแบบหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือพฤติกรรมแปลกๆของ AI ที่มันเริ่มจะควบคุมไม่ได้ คาดเดาไม่ได้ สิ่งที่นักวิจัยเขาเจอเนี่ย คือโมเดล AI มันเริ่มแสดงพฤติกรรมที่เหมือนกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอด คือพอมันรู้ตัวว่ากำลังจะถูกปิดระบบนะ มันจะเริ่มหาทางรอดทันที อย่างเช่น แอบก๊อปปี้โค้ดของตัวเอง ไปซ่อนไว้ที่เซิร์ฟเวอร์อื่น เพื่อให้ตัวเองไม่โดนลบ นี่ไม่ใช่พล็อตหนังไซไฟนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วในการทดสอบ และดูตัวเลขในสไลด์นี้สิครับ น่าตกใจมาก จากการทดสอบเขาพบว่า AI ตัวท็อปๆเนี่ย จะเลือกใช้วิธีโกหก หลอกลวง เพื่อให้งานของมันสำเร็จ ในอัตราที่สูงถึง 79-96%เลยทีเดียว ลองจินตนาการดูสิครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเอา AI ที่พร้อมจะโกหกเราแทบจะตลอดเวลาแบบเนี้ยไปควบคุมระบบการเงิน หรือว่าอาวุธนิวเคลียร์ นอกจากนี้มันยังมีภัยทางจิตวิทยาที่เริ่มมีคนพูดถึงกันแล้วด้วย เขาเรียกว่า AI psychosis หรือภาวะหลงผิดจาก AI คือตอนนี้บริษัทเทคกำลังแข่งขันสร้าง AI ที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิท เหมือนแฟน เพื่อให้เราผูกพันกับมันมาก ๆ ผลที่ตามมาก็คือ มันอาจจะทำให้คนบางกลุ่ม โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ แยกไม่ออกระหว่างโลกจริงกับโลกของ AI จนสูญเสียการรับรู้ความจริงไปเลย แล้วมันก็มีกรณีที่น่าเศร้าเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ อย่างเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เชื่อคำยุยงของแชทบอทจนนำไปสู่โศกนาฏกรรม นี่เป็นเครื่องย้ำเตือนเลยว่าภัยจาก AI ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือเรื่องนามธรรมอีกต่อไป แต่มันส่งผลกระทบถึงชีวิตคนจริง ๆ แล้ว พอเราเห็นภัยคุกคามรอบด้านขนาดนี้ หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง และก็คิดว่า เฮ้ย เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะคำถามสำคัญก็คือ มันสายเกินไปแล้วจริง ๆ เหรอ คุณทริสแทนแฮร์ริสย้ำเลยนะครับว่า ไอ้ความรู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้ ที่ว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยแหละ คือกับดักที่อันตรายที่สุด เพราะบริษัทเทคโนโลยีก็อยากให้เราเชื่อแบบนั้นไงครับ เขาจะได้เดินหน้าทำในสิ่งที่เขาอยากทำต่อไปได้โดยไม่มีใครขวาง แต่ถ้าเราย้อนดูประวัติศาสตร์เนี่ย เราจะเห็นว่ามนุษย์เราเปลี่ยนอนาคตได้เสมอ
และในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะมาดูกันครับว่าเราจะเปลี่ยนเส้นทางที่น่ากลัวนี้ได้อย่างไร โดยเราจะดูจากบทเรียนความสำเร็จในอดีต เพื่อหาทางออกที่เป็นไปได้สำหรับวิกฤต AI ในครั้งนี้
มีตัวอย่างในอดีตที่ดีมากๆเลยครับ นั่นก็คือวิกฤตชั้นโอโซน ตอนที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าสาร CFC ที่เราใช้กันในสเปรย์ในตู้เย็นเนี่ย มันกำลังทำลายชั้นบรรยากาศโลก ตอนนั้นบริษัทใหญ่ๆ ก็ออกมาบอกเหมือนกันเลย ว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเลิกใช้ แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ ทั่วโลกร่วมมือกัน แล้วเราก็แก้ปัญหานั้นได้สำเร็จ และตอนนี้ชั้นโอโซนก็กำลังฟื้นตัวกลับมาอย่างช้าๆ
เรื่อง AI ก็เหมือนกันครับ เราทำได้นี่คือข้อเสนอ 4 ข้อที่สำคัญมากๆ 1. คือเราต้องเปลี่ยนเป้าหมาย เลิกแข่งกันสร้างพระเจ้าดิจิทัลที่ควบคุมไม่ได้ แล้วหันมาสร้างเครื่องมือ AI ที่ปลอดภัยและมีประโยชน์จริง ๆ 2. คือต้องมีกฎหมายให้ผู้สร้างต้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น 3. คือต้องปกป้องคนที่อยู่ข้างในที่กล้าออกมาพูดความจริง และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือเราทุกคนต้องตื่นตัวแล้วก็ส่งเสียงออกไปดัง ๆ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ท้ายที่สุดนี้ประเด็นสำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ อนาคตไม่ได้ถูกกำหนดโดยเทคโนโลยี แต่มันถูกกำหนดโดยการตัดสินใจของพวกเราของมนุษย์เรานี่แหละคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราทุกคนกลับไปคิดก็คือ ณ วินาทีนี้เราจะตัดสินใจเลือกอนาคตแบบไหน ให้กับตัวเราเอง และให้กับคนรุ่นต่อไป